เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะของ Hummer ค่ะ ตรงส่วนนี้เนี่ยคุณลูกค้า request นะคะว่าขอให้เป็นรูปม้าได้เพราะว่าใส่เป็นไฟหน้า Mustang 3 ระบบไปเลยล้อแม็กนะคะคันนี้สวยมากนะคะ สวัสดีค่ะนุงหนิงจากเพจฟอร์ดนุงหนิงนะคะ ตอนนี้หนิงก็อยู่กับรถ4ประตูรุ่น XLT ค่ะ สีดำหล่อๆคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าคันนี้ใส่ชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นสะดุดตาแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะของ Hummer ค่ะ มีห่วงแดง 2 ห่วงนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือสีแดงแบบนี้เลยค่ะ รวมถึงแขนด้านล่างนะคะ นี่ค่ะก็สีแดงนะคะ โดยเป็นลักษณะ two-tone 2สีด้วยกันนะคะ ก็คือเน้นสีดำแล้วก็ตัดสีแดงนั่นเองค่ะ หล่อกันไปเลยใช่ไหมคะสำหรับกันชนหน้าเหล็ก Hummer ค่ะ ต่อมานะคะเป็นกระจังหน้านะคะคันนี้เป็นของ Raptor ค่ะ ตัวหนังสือ FORD นะคะเป็นทำ two-tone 2สีค่ะ ก็คือขอบสีขาวนะคะ ตัดกับตัวภายในสีดำค่ะ พร้อมกับไฟ 3 จุดนะคะ โดยทำเป็นไฟแนวยาวนะคะ เป็น LED แบบนี้ค่ะ แสงนวลๆเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็สกู๊ปด้านบนเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยคุณลูกค้า request นะคะ ว่าขอให้เป็นรูปม้าได้เลยจัดให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำเป็นสีขาวด้วยนะคะ เพราะว่าต้องการให้ เป็นเข้ากันกับเซ็ต FORD แบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นใหญ่จริงๆค่ะ ไม่ว่าฝากระโปรงหน้าจะใหญ่เท่าไหร่นะคะ ใส่สกู๊ปเข้าไปเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มอย่างพอดีพอดีเลยค่ะ มาดูที่ไฟหน้ากันบ้างนะคะ คันนี้พิเศษจริงๆ เพราะว่าใส่เป็นไฟหน้า Mustang 3 ระบบไปเลยนะคะ ก็คือจะมีขีด 3 ขีดแบบนี้นะคะ ไว้ไล่สเต็ปไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็ไฟ LED แบบนี้ Daylight นะคะ รวมถึงไฟวงแหวนค่ะ จะเป็นกลมๆนะคะ ล้อมรอบกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งภายใน ไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยจะมีสีแดงด้วยนะคะ แต่ว่าลำแสงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีส้มเหมือนรถที่ใช้งานตามปกตินะเลยนะคะ เรียกได้ว่าสวยสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบมีหมุดค่ะ รองรับกับล้อแม็กนะคะ ขอบ 18 ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ล้อแม็กนะคะคันนี้สวยมากนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีเงินเงินนิดนึงนะคะ พร้อมกับยางคอสมิกค่ะ กับซีรีส์เบอร์ยางนะคะ โตๆเลย 265/60 R18 นั่นเองค่ะ มีลวดลายหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นยาง AT2 นะคะ ก็คือวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ภายในนะคะสวยมากๆค่ะ ลายยางสวยมากเลยนะคะ ดูสปอร์ตด้วยค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ เป็นสีเทาอ่อนนะคะ ให้ตัดกันกับสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ก็คือเข้ากันได้ดีสุดๆเลยนะคะ พอมองดูภาพรวมเนี่ยทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ประกอบกับ roll bar นะคะ เป็น roll bar Outlander นะคะ เหล็กแบบนี้หนาๆกลมๆใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ มีตัวหนังสือสีแดงด้วยนะคะ เข้ากับกันชนหน้า Hamer ได้อย่างดีเลยค่ะ สวยเลย ด้านบนมีราวหลังคาด้วยนะคะ อันนี้เราใส่ให้ครบเลยค่ะ มาดูที่ด้านท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงกันชนท้ายนะคะ เป็นของ Outlander แต่ว่าเป็นทรงของ Thunder นั่นเองค่ะ อันนี้สวยมากๆเลย มีห่วงแดง 2 ห่วงพร้อมนะคะ พร้อมกับจุดลากจูงค่ะ แล้วก็มีไฟตรงนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ เป็นทั้งไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวติดด้วยนะคะ สุดยอดจริงๆ พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้ครบเลยค่ะ สวยไปเลยนะคะสำหรับ 4 ประตู XLT คันนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคันค่ะ ดูสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงพาชมภายในนะคะว่าจะดูดีขนาดไหนนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ มาดูที่ประตูคนขับกันบ้างนะคะ โดยภายในของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีเทาค่ะ มาจากตัวโรงงานเลยนะคะ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดปี 2021 นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ล็อกความเร็วที่พวงมาลัยด้วยนะคะ มีระบบไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติตรงนี้พร้อมเลยนะคะ หน้าจอนะคะเป็นแบบหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ touch screen ด้วยนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีดด้วยกันนะคะ พละกำลังสูงถึง 160 แรงม้านะคะ เรียกได้ว่าอัตราเร่งมาเร็วถึงใจเลยค่ะ กับคันนี้นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ มีทั้งเกียร์ออโต้และธรรมดา ถ้าเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 854,000 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถฟอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูกระบะแคปนะคะ หรือว่า Wildtrak นะคะ เอเวอเรสต์นะคะ สามารถติดต่อนุงหนิงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-214-1218 นะคะเดี๋ยวหนิงลาไปด้วยรูปรถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ